สวัสดีครับวันนี้มาอีกแล้วนะครับผมก็ อันนี้เช่าพระมานะครับโอ้รอเป็นเกือบ2 อาทิตย์นะประมาณอาทิตย์กว่าเกือบ2 อาทิตย์นะครับ ไม่รู้ว่าพระอะไรนะเป็นหลวงพ่อพัฒน์นี่แหละฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม3 เหรียญนะ ลุ้นเนื้อมานะครับ ชอบนะครับเลยลุ้นมาก็3ลุ้นนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเจริญพรนะครับ เจริญพรนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญจกาโมนะครับ มาดูเนื้อเหรียญกันนะครับผมว่าด้านในเป็นแบบไหนนะ เดี๋ยวขอแกะ ไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์แบบไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับ อ๋อน่าจะมีพิมพ์เต็มองค์กับพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ขออนุญาตแกะนะครับผม นี่ก็จะเป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับเจริญพรนะครับผม2564นะครับอายุ100ปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม เลขโค้ด38เลขโค้ดหน้าอยู่ข้างหน้านะครับ อ๋อเจริญพร2หน้าครับ โอ้สวยครับสวยนะ ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับ โอ้ยสวยงามครับ เนื้อนี่เหมือนเนื้อทองแดงไหม จมูกร้อยเลยนะครับจมูกสวยนะมองด้านข้างเลยครับ อ๋อเจริญพร2หน้าครับ นี่ไม่ได้ระบุเนื้อนะน่าจะเป็นเนื้อทองแดงหรือเนื้อซาตินนะ อ๋อ ชอนี่ชนวนน่าจะเนื้อชนวนนะครับ เอ้ยใช่ไหมเดี๋ยวผมดูก่อน ชอใช่น่าจะเนื้อชนวนนะครับ โอ้เจริญพร2หน้าครับสวยครับสวย เดี๋ยวเรามาดูอีกเหรียญนะครับ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อสแตนเลสนะครับหรือปีกเครื่องบินนะครับ เบา เบาๆอย่างนี้ก็สแตนเลสนะครับไม่งั้นก็เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ เจริญพรสองหน้านะครับ เลขโค้ด647นะครับ จมูกร้อยนะครับผม อันนี้หน้าตัวนี้เนื้อปีกเครื่องบินนะครับผมอันนี้นี่ฮะปอปลานะ หรือเนื้อสแตนเลสนะครับ เจริญพรสองหน้าครับ อันนี้เบามากนะฮะ เบากว่าเหรียญชนวนเยอะนะครับ อันนี้เป็นงานลงยานะครับ วันนี้สวยสวยมากครับสวยมาก เดี๋ยวดูด้านอันนี้ได้เป็นด้านหลังนะครับ เลขโค้ด92นะครับ เจริญพรนะครับด้านหน้าอันนี้ด้านหลังนะครับ ลงยาจีวรสวยงามนะครับ ดูด้านหน้าครับเป็นลงยาลาวานะครับ ลงยาฟ้านะ หน้าหลวงพ่อครับ ดูครับลงยานะครับงานลงยาลาวานะครับ งานหน้ากากนะครับสวยงามนะดูด้านข้างครับ ก็เหรียญนี้สวยนะ เหรียญนี้สวยมากครับ ก็สวยทั้ง3เหรียญ3แบบนะครับผม นี่ครับ เจริญพรสองหน้านะครับผมหลวงพ่อพัฒน์ปี2564นะ ใช่ไม่ใช่ปี64ไหม ปี64ครับเราเช่านะครับเราเช่าพระใหม่เนี่ยครับเราก็เก็บตามความชอบตามความศรัทธาเรานะครับก่อนที่เราจะเช่าเราก็ต้องศรัทธาก่อนนะครับเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเหรียญไหนที่เราเช่ามาเนี่ยหลักร้อยหรือหลักพันเนี่ยราคาจะขึ้นหรือราคาจะลงนะครับผมก่อนอื่นเราต้องศรัทธาหลวงพ่อนะครับเราถึงเช่านะครับผมถ้าเราไม่ศรัทธาเราก็ไม่ต้องเช่านะครับเช่าตามกำลังศรัทธาเราเช่าตามความชอบของเรานะครับผม นี่ครับสวยงามครับ